สวัสดีจ้า มาเด้อ มาอีกแล้วจ้ะ คนโคราชพานัว <laughs> วันนี้มานั่งกินกับหน้าทีวี อันนี้โต๊ะใหม่ที่สั่งมาจ้ะ เป็นเซรามิก สั่งมาเป็นชุด โต๊ะกับข้าวกับโต๊ะนั่งกับห้องรับแขก มา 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 โอ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น <laughs> ต้มน้ำปลาร้าอีกแล้วจ้ะ ต้มน้ำปลาร้า โอ้ย ต้มน้ำปลาร้าใส่กะปิ โอ้ อร่อยมาก นัว หอม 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 หอมมากเลย ชิมก่อนเด้อ เหมือนที่ฉันบอกอะ ถ้าไอเนี่ย ขาดไม่ได้เลยคือ น้ำกระเทียมดอง กระเทียมดองขาดไม่ได้ ผักฉันยังหลาย ผักกาดดองทำเอง ทำเอง ทำเอง นี่ พริกป่น หมดละ ได้กลับบ้านพอดีเลย เดือนหน้า ช้อนน้อยฉันไปไหนเนี่ย ใครไม่ใส่ก็ได้เด้อจ้ะ ถ้าใครไม่มี แต่ชอบใส่ ปลาป่นโคราช อ๋อ เดี๋ยวที่เพชร <laughs> มา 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 เข้ามากินแล้วกันจ้ะ น้ำลายแตกละ <laughs> อ่ะ ขยับหนีจักนิดนึง โอ้ย นั่งอย่างนี้สบายกว่าจ้ะ โอ้ย ชอบถูกใจมาก <laughs> สตอ สตอยังอยู่ในนี้เลย อ่ะ ขยำก่อนเด้อ ขนมจีนเอาเส้นนิดเดียววันนี้ จะกินผัก คนชอบกินผัก โอ้ สุดยอด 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 น้ำลายฉันแตกละ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะจ๊ะ เผื่อที่ต้องเติมน้ำปลา เพราะฉันไม่ได้ใส่น้ำปลานะเนี่ย ใส่ <coughs> น้ำปลาร้า ใส่ไอ้นี่จ้ะ น้ำตาลมะพร้าว สุดยอด ใส่น้ำตาลมะพร้าวใส่น้ำกระเทียมดอง ใส่กะปิ คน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  ใส่ผง รสดีรสนัวอะไรก็ใส่ไปจ้ะ ชิมเอา จะบอกเลย สูตรตายตัวไม่มีหรอกกับข้าวอ่ะ ใครจะเก่งแค่ไหนก็ช่าง มันก็ต้องชิมเหมือนจะทำกับข้าวขาย ปอกหอมไว้50 หัว ว่าเดี๋ยวจะทำกับข้าว เอามาแกล้ม มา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 ละมาละ ได้ละที่นี่ ใส่ตีนกับลูกชิ้นปลา หอมทุกอย่าง หอมทุกอย่างจ้ะ ใส่ชะอมก่อน ทางโหระพาไม่มาวันนี้จะไปซื้อของได้จ้ะ ไปซื้อของห้างของสวิตเขา เพราะว่า สต็อกหมูเนื้อไก่อะไรเงี้ยจ้ะเวลาเองมีเขามาเองก็ต้องเช็ค เช็คเสร็จแล้วก็ เองก็ต้องไปซื้อใหม่คนใส่เข้าไปพัก <laughs> มามา แซ่บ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  เดี๋ยวก่อนจ้ะ มันขาดไปเนี่ย มะเขือพวงหน่อย แซ่บแซ่บแซ่บมาที่นี่ คือนั่งไป ออกกำลังกายสวดมนต์ กิจวัตรประจำวันช่วงเช้า นั่นนี่ก็ข้างหลังก็ background ข้างหลังก็จะเป็นเครื่องดูดฝุ่นดูดเสร็จหมดแล้ว เหลือแต่ในครัวกับข้างนอก อาทิตย์ละครั้งจ้ะต้องทำให้ได้ เด็กน้อยมันบอกอยู่กันสองคนตายายเด็กน้อยไม่มี มันเหมือนกับว่าอะไรก็แล้วแต่ ทำให้เป็นกิจวัตรประจำ อนุสัยคือนิสัยเนี่ยจ้ะ ของพระพุทธศาสนาท่านบอก ทุกอย่าง อาทิตย์นี้ดูด อาทิตย์ต่อไปก็ดูดฝุ่นได้แล้วก็ดูด ข้างบนสลับกันนะ อาทิตย์นี้ดูดข้างล่าง เพราะว่า เป็นอาทิตย์ที่เป็นผ้าปูที่นอน ผ้าเช็ดตัว ฉันทำตามสเต็ปแต่ของ เป็นคนมาก่อนมันก็ใจร้อนใจเร็วมาก มือไปก่อนใจ ใจไปก่อนมือก็มี ความเข้าใจเร็ว เฉพาะเรื่องทำงานจ้ะ เดี๋ยวนี้ พอเองมีสติอยู่กับตัวแล้ว อะไรมันจะทำให้สะกิดเองตลอด จริงๆ นะจ๊ะ ตอนแรกไม่เชื่อ มันจะเป็นไปได้ไงอะ ทำมา 2 ปี เกิดคำถามมากมายกับตัวเจ้าของ พอ มันก็มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนที่เอ็งฟังพระอาจารย์ท่านพูดมาเนาะ เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีโน่นนี่นั่นเยอะแยะ ก็เลยมีความรู้สึกว่า ท่านบอกว่าถ้าเอ็งฝึกบ่อยๆ จิตมันจะเคลื่อนไปของมันเอง ไปในทางที่แบบไม่ให้อะบาปมากอะจ้ะ ไม่ให้มันเองผิดศีล ผิดไอ้นี่นะ เพราะว่าตื่นเช้ามา ฉันได้ตั้งว่า สามอย่าง เหมือนคลิปเมื่อวานที่บอก กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม เมื่อวานได้ 10% วันนี้ 15 ตอนลุกจากเตียงปั๊บพูดเลย พอเริ่มจะไปวนคิดเรื่องอื่น มันจะดึงกลับมาเร็วมาก เหลือเชื่อมาก เจ้าของงงอยู่เลยว่า พระอาจารย์ท่านบอกอะ มันเป็นไปได้เหรอ คือคำถามต่อเจ้าของ ไม่ใช่หรอกมั้ง 2 ปีที่แล้ว แต่ก็ฝึก คนชอบดังอะ มันสงบจ้ะ มันนิ่ง ไอ้ที่โมโหง่ายไอ้ที่อารมณ์ร้อนอะไรมันสติมันจะดึงกลับมาหมดเลย แรกๆก็ยังต้องฝึกไปเรื่อยๆจ้ะ มาเลยมาจริงๆ ก็เลยว่า มันก็เป็น อะไรอย่างหนึ่งที่ดีมากเนาะฉันก็อยากที่ ให้คนที่เขายังไม่ได้เรียนน่ะ ใครอยากมาเรียนมาศึกษาอะไรเงี้ยลองมาทำดูด้วย ดีจริงๆจ้ะชีวิตเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือนึกอะไรก็มาอันนั้น ฟังฝึกหลายๆแล้ว คิดแต่เรื่องดีๆ เมื่อก่อนเนี่ยอารมณ์ของมนุษย์อ่ะ มันแปรปรวน คิดทุกเรื่องคิดเรื่องลูกเรื่องผัวเรื่องงาน เรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั่น เดี๋ยวนี้ ปล่อยวางเยอะ ไม่เข้าใจ ฟัง ทุกวัน ฟังเช้า ค่ำ อะไรก็แล้วแต่ เองก็ต้องลงมือปฏิบัติได้ ฟังอย่างเดียวได้กุศลไม่ได้จ้ะบางคนฟังอย่างเดียวถึงนิพพานก็มี ต้องใช้จิตไง กรรมคืออะไร บางทีเองยังไม่รู้ด้วยมาก่อนฉันก็ไม่รู้ รู้แต่ว่า กรรมเกิดจากฆ่าสัตว์มันคือกรรมไม่ใช่จ้ะ กรรมมันจะมีอีกอย่างหนึ่งเนาะ ก่อนจะเกิดกรรมก่อนจะฆ่า มาจากจิตก่อนมาจากผัสสะ มาจากเวทนา เดี๋ยวเองก็ไปต้องไปดูคำแปลว่า เวทนา ภาษาบาลีของพระพุทธเจ้าคืออะไรอะความรู้สึก ผัสสะคือการสัมผัสการกระทบ เห็นอะไรปั๊บ กระทบเข้ามาขันธ์ห้าขันธ์ห้าก็ หูตาจมูกลิ้นกายใจ จะมาศึกษาแล้ว มีความรู้ดีมาก ก็ขอโทษบางคนอาจจะ มาทำคลิปกิน เห็นพูดแต่เรื่องธรรมะ เอามาแบ่งปันจ้ะ เอามาช่วยขยับได้เป็นที่ดี เป็นวิทยุ ได้เป็นหนังสืออะไรเงี้ยจ้ะ ให้ติดต่อมา จะซื้อให้จ้ะ เปื่อยๆ ค่อยเคี้ยวฟัน ไม่ใช่ฟันไม่ดี ไม่เคยเป็นแมงกินฟัน แต่ว่ามันต้องระวัง บางทียังมันกินข้าวกินอะไรแล้วจ้ะ เหมือนกับเองนั่นปากเจ้าของก็ไปขบ เอากระพุ้งแก้ม มีอะไรได้มาง่ายๆ เนาะ มันต้องเรียนต้องศึกษาหาความรู้อะ ไม่ว่าจะเป็นทาง ขอโทษจ้ะ ไม่ว่าจะเป็นทางโลกทางธรรม เหมือนกันหมด ทุกอย่างคือธรรมชาติ เกิดขึ้นมาเดี๋ยวมันก็ดับ เอาง่าย ไม่มีใครมีความสุข 24 ชั่วโมง ไม่มีใครทุกข์ 24 ชั่วโมง สัจธรรมของแท้ แค่นั้นพอ กินปลา <laughs> ขอโทษนะจ๊ะ เริ่มเผ็ดละ มันมีใครดี 100% ไม่มีใครไม่เคยถูกนินทา แต่พอเองมาศึกษาธรรมะเนี่ย อารมณ์โกรธน้อยลง ใครพูดอะไรก็เฉยๆ โอ้ย ฉันเป็นคนเจ้าอารมณ์กับสามีมาก เมื่อก่อนจ้ะ เดี๋ยวนี้แบบมีสติเยอะมาก ขอบคุณเจ้าของเยอะมาก ขอบคุณที่ว่าตั้งใจ ตั้งใจที่จะทำ มันเป็นสิ่งดีด้วยจ้ะ ตอนแรกเราเข้าไปฟังท่าน คนป่วย คนที่สามีภรรยานอกใจกัน ฟังท่านก็ไปปฏิบัติ มันอยู่แล้วแต่อินทรีย์ของแต่ละคนนะจ๊ะ บางคนอาจจะอินทรีย์แก่กล้าได้ผลเร็วอะไรก็แล้วแต่เด้อ ในส่วนตัวฉัน ศึกษาแบบนี้ไม่เสียหลาย ไม่ได้ ได้ความรู้ หนึ่งแหละ ได้ความรู้ สอง จิตใจเองจะดีนะ สงบมาก นั่นแหละคือสิ่งที่มนุษย์ต้องการ อะไรที่มันเข้ามามันก็จะปัดเป่าไปให้ เป็นโควิดติดเต็มเลยมาก่อน เขาก็ไม่ให้ออกข่าวเหมือนบ้านเองแหละ สองคนผัวเมีย แคล้วคลาดตลอด ขอเองทำสม่ำเสมอจ้ะ แต่ของบทสวดของพุทธวจนะไม่เยอะ เป็นคำของจากพระองค์เองจ้ะ เขาเรียกว่าสาธยายธรรม วันนี้เองเรียกว่าสวดมนต์ แต่ว่าเมื่อ 2,000 ปีก่อนเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านใช้คำว่าสาธยายธรรมจ้ะ สมถะวิปัสสนา อันนี้เล่มที่ 15 จ้ะ มันมี 19 เล่ม จากมาจากไทยฉันอ่าน แค่ได้แค่ 15 เล่ม เนรมิตอะไรได้ดังใจ เจ็บป่วยดีขึ้นเยอะเลย ขอโทษด้วยจ้ะ นี่แหละ คือผลของการไม่ยึดติด บางทีหวังไง ทำอะไรก็หวัง ทำเสร็จแล้วหวังหมดแหละมนุษย์น่ะ แต่ในทางธรรมะ ท่านที่สอนอีกอย่างหนึ่งจ้ะ อยากเห็นผล ให้ทำที่เหตุต้นเหตุของผลที่มันจะได้รับผลออกมา เหมือนอยากได้น้ำมันน่ะจะเอาทรายไปถูก็น้ำมันก็ไม่เป็นน้ำมันด้วยจ้ะ มันก็ต้องใช้เม็ดงาเม็ดอะไรที่จะออกมาเป็นน้ำมันถูกไหมล่ะ มันจะมีกรรม ที่จะส่งผลปัจจุบันเดี๋ยวนี้เลย ส่งผลถัดไปส่งผลข้างต่อไปมี ศึกษาเอาจ้ะ ก็เหมือนฉันนี่แหละ เพราะเองรู้ศึกษาศึกษาโภคทรัพย์ ยศถาบรรดาศักดิ์ อะไรที่เองอยากได้อ่ะ ฝึกเอาทำเอาจ้ะ แล้วอย่างหนึ่งอ่ะ สวดมนต์นั่งสมาธิทำทุกอย่าง หวังอะ ถูกตุตีมาที่หนึ่งเด้อถูกโดนถูกเนี่ยอย่าไม่มองถึงสิ่งอื่นตอนเนี้ย การงานชีวิตการเป็นอยู่ อาตขัดอาตแคนก็ดีขึ้นเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือข่าวที่เองคอยหรืออะไรเงี้ยจะเวลาอะไรคิดมาเร็วมาก ถ้าใครสนใจเดี๋ยวฉันจะเขียนนะ ไว้ใต้คลิปด้วย ติดต่อมาได้จ้ะ อยากทำบุญนะอิ่มแล้ว ที่ไปแล้ว <laughs> เอาไก่เอาหมูออกมา20 กว่าโลแต่เนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย ขอบคุณ หลายๆด้วยจ้ะแล้วก็กราบขอโทษขออภัย บางทีก็ไม่สุภาพ บางทีพูดจาก็อาจจะไม่ไอเนี่ยจ้ะคือ ไม่ใช่ว่าไอ้นี่แล้วก็มันก็เป็นตาม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยู่ในสถานการณ์เนาะมันก็พูดจามั่งอะไรมั่งเนี่ยแต่ก็ขอโทษขออภัยถ้าคนไหนไม่กินมือกินอะไรเงี้ยก็ขอโทษจ้ะ ก็ ขอทุกคนฝากติดตามดา เป็นกำลังใจให้ดาแล้วก็ ในส่วนของหนังสือหรือเป็นซีดีของพุทธวจนะที่อยากได้อะ ส่งข้อความมาหรือส่งในคอมเมนต์มาจ้ะเดี๋ยวที่จะส่งให้จ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะ ขอทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดสมปรารถนาคิดเงินขอได้เงินคิดทองขอได้ทองจ้ะ แต่ปิดโทรศัพท์ก่อน <coughs> นั่งสบายจัง